รู้หรือไม่ครับว่าในประเทศไทยเนี่ยเราเคยมีพระมหากษัตริย์ถึงสองพระองค์ในรัชกาลเดียวกัน
โอ้เอาจริงๆผมไม่ทราบครับ
นะฮะ ครับก็คือในในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือ
ไม่ทราบ ครับ
รัชกาลที่สี่นะครับเราก็มี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็น first king นะฮะฝรั่งเขาเรียก first king ส่วนสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยซึ่งเป็นน้องชายของท่านเนี่ยเป็น second king of สยามนะครับ
อืม
ในสมัยนั้นอันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายแท้ๆเลยนะครับของสองพระองค์ท่านนะครับ
ครับ เอาจริงๆพี่ผม เคยขับแต่ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้า
ครับ
ผมก็ยังไม่ทราบว่าท่านเป็นเป็นพระมหากษัตริย์อีกองค์ด้วย
ครับก็เทียบเทียบเทียบเท่ากับพระมหากษัตริย์เลยเพราะว่ารัชกาลที่สี่ท่านเนี่ยก็ทรงโปรดเกล้านะฮะแต่งตั้งท่านเนี่ยสถาปนาขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งนะฮะด้วยด้วยสาเหตุหลายๆประการนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่า
นะครับ เก้าอี้ เก้าอี้
เอ่อรัชกาลที่สี่ท่านคงดูพระฤกษ์พระดวงของพระองค์ท่านเองแล้วก็ของประเทศเราเนี่ยว่าควรที่จะมีพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งก็คือน้องชายท่านเนี่ยขึ้นมาครองราชย์ด้วยนะครับอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็เนื่องจากว่า
ครับ
พระองค์เนี่ยทรงผนวดมาเป็นระยะเวลานานนะฮะทั้ง
อ๋อ
หลายสิบปีนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางสมเด็จพระปิ่นเกล้าเองเนี่ยท่านก็มี ความรู้ความสามารถนะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารด้วยนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
รู้เรื่อง วิวัฒนาการทางยุโรปตะวันตกสมัยใหม่ด้วยซึ่งซึ่งมีความพร้อมในการที่จะช่วยกันบริหารประเทศให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตการณ์ต่างๆที่ช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
มันจะมีมรสุมมาจากทางตะวันตกเยอะ
อ๋อพวกล่าอาณานิคมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับพวกล่าอาณานิคมนะฮะก็เหมือนว่าเป็นการที่ร่วมกันบริหารบ้านเมืองในสมัยนั้นครับ
ครับ อันนี้อันนี้ถ้าบอกว่าคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อมูลมากๆหรือเป็นนักประวัติศาสตร์จริงๆก็อาจจะลงลึกให้เราได้นะครับ
ครับใช่ครับแล้วแล้วแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยรูปนี้หายากมากเพราะว่าเออจะเป็นตราของ
นะครับ
ออกุสชัตเลอร์เนี่ยเป็นคนเยอรมันนะฮะซึ่งเป็นช่างภาพเอ่อ
ครับ
ที่อยู่ที่สิงคโปร์นะครับสมเด็จพระปิ่นเกล้าเองเนี่ยท่านปรารถนาที่จะเดินทางไปต่างประเทศและไปที่สิงคโปร์ในสมัยที่ท่านมีพระชนชีพอยู่แต่ปรากฏว่าท่านไม่ได้เดินทางไปแต่รูปนี้
อืม
ออกัสชัตเลอร์เนี่ยได้เข้ามานั่งเรือเข้ามาถ่ายรูปในกรุงเทพและได้เก็บภาพพระองค์ท่านไว้นะครับ
อืม อันนู้นก็สตูดิโอเดียวกันไหมครับ
อันนี้คนละสตูดิโอครับอันนี้เนี่ยเอ่อเป็น ถ้าไม่ผิดนะฮะก็น่าจะเป็นฟรานซิสจิตเป็นคนถ่าย
อันนี้ขององค์สมเด็จรัชกาลที่สี่นะ
ครับ ครับแล้วแล้วภาพนี้จะเป็นภาพเดียวกับที่ท่านส่งไปให้พระเจ้านโปเลียนที่สามของฝรั่งเศสนะฮะ
อ่าที่ อ๋อ
ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่รู้ประเทศอื่นเขาจะเคยมีพระมหากษัตริย์สองพระองค์แบบบ้านเราบ้างหรือเปล่า เพื่อนๆคนไหนเป็นนักประวัติศาสตร์สามารถช่วยกันแชร์เรื่องราวนี้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่โอ๊คยังมีเรื่องราวดีๆ รวมถึงวัตถุโบราณเก่าๆมากมาย ให้เราได้ชมกันต่อไปครับ